กลับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมบ่าวสัน Luk Esan 1M% ครับ มื้อนี้มีแนวมาให้เบิ่งครับมีแนวมารีวิวเด้ ครับ เป็น กรงดักหนูว่าซั่น บ่ได้เฮ็ดเองดอก นะครับ เอาไปซื้อมานะครับจากร้านอุปกรณ์การเกษตรนะครับ นะครับ อันนี้มี วิธีใช้นะครับ ครับ เนี่ยครับจักหน่อย กรงดักหนูหรือ Iron Cage ของ มีอนุสิทธิบัตรด้วยเด้ครับเด้ มีมีสิทธิบัตรเด้ กรงดักหนูครับข้อบ่งใช้นะครับ การจะทำ ผลิตภัณฑ์สักอย่างนะครับถ้าเป็นแนวคิดของเฮาขึ้นมานะครับ ถ้ามันเป็นสิ่งที่มันแปลกๆที่ไม่มีในทั่วไปนะครับเป็นแนวคิดของคนเฮาเองขึ้นมาของตัวเราเองนะครับ ก็ ควรที่จะจดสิทธิบัตรนะครับ หรืออนุสิทธิบัตรแบบเนี้ยครับแบบเจ้าตัวเนี้ย บ่แม่นของบ่าวสันดอกนะครับแต่ว่าให้เป็นแนวคิดไว้เนาะ คนไทยเก่งครับคนไทยเก่ง คิดอะไรได้ก็ ต้องจดสิทธิบัตร หรือ จดอนุสิทธิบัตรตามแต่สิ่งของที่เราคิดขึ้นมานะครับผม เพราะฉะนั้นจะมีการลอกเลียนแบบนะครับ ให้แนวคิดไว้อย่างหนึ่งก็คือทรัพย์สินทางปัญญาครับพี่น้อง เป็นเป็นสิ่งที่ ควรแสดงความเป็นเจ้าเขาเจ้าของนะครับ บ่ได้สอนให้เป็นคน บ่ได้แนะให้เป็นคน ใจแคบครับการเผยแผ่เป็นวิทยาทานก็ดีกันครับ แต่ว่าบางครั้งนะครับ มันสมองของเขาเนี่ยครับ มันมีค่านะครับ ใครจะไปรู้ได้เนาะคิดสิ่งที่มันแปลกๆที่มันมีประโยชน์นะครับที่มีคน อยาก นำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์มากมายนะครับ มันอาจจะทำให้เรา สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ในวันข้างหน้านะครับเพราะอะไรเพราะอย่างครับ เมื่อจดสิทธิบัตรนะครับมันก็จะมีมีค่ามีมูลค่าเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราคิดขึ้นมาคิดค้นขึ้นมาครับแล้วนำไปใช้นะครับ ผู้ใดมาลอกเลียนแบบเราเราก็สามารถที่จะฟ้องร้องได้นะครับ หรือถ้าคิดได้แล้วนะครับ มีโรงงานมีบริษัทเขามาสนใจนะครับ เขาก็จะซื้อสิทธิบัตรเขาไปนะเขาก็จะเงินจากส่วนนั้นมานะครับ ไปต่อยอดอาจจะ ไปช่วยเหลือผู้ใดก็ได้นะครับ หรือเอาไปใส่สอยในในชีวิตประจำวันของของเราก็ได้ครับเนาะ อ่ะ หมูมาโดนแล้วครับเดี๋ยวพี่น้องสิกดเลื่อนผ่านนะครับผม นะครับ ตรงนี้จะเป็นตรงที่ เราสามารถใช้เหยื่อนะครับ วันนี้ว่าว่าบาวซันสิมารีวิวนะครับเหยื่อจะเป็นข้าวโพดต้มนะครับ หมูมือคือสิมากดอก กลิ่นหอมอยู่นะครับ ใส่เข้าไปทางนี้เลย ส่วนตรงนี้จะเป็นที่ที่ปล่อย นะครับถ้าเราจับได้แล้วเราเราไม่อยากทำร้ายชีวิตเขาก็ เอาไปปล่อยปลาประมาณนี้ครับผม แล้วทีนี้ก็ตรงนี้ครับมันจะมีรูร้อยนะครับมีมีลวดไว้นะครับ ลวดไว้เผื่อให้ให้ให้เรานะครับเปิดเอาหนูออก ดักได้แล้วเราไม่อยากทำร้ายชีวิตเขาเราก็เอาเขาออกไปไปปล่อยปลา ไปไปอยู่ให้เขาไปอยู่ในที่ที่ สมควรจะอยู่ของเขาเนาะ ประมาณนี้ครับเดี๋ยว รู้สึกว่า บ้านบ่าวซันนี่หนูสิหลาย หนูซิงหนูซิงตัวน้อยน้อย ครับ มันดักได้แล้วก็เดี๋ยวเขาไปปล่อยครับ ปล่อยปลาไปยังไงคนละ ปลาเพราะว่าทั้งบ้านบ่าวซันนี่ยังยังยังมีปลาธรรมชาติเยอะเลยครับเป็นป่าสาธารณะเยอะให้เขาไปอยู่ในที่ของเขาซะเนาะ เป็นซาลานแปด นะครับ เจอเสร็จแล้ว ตรงนี้ครับ หนูจะเข้ามาทางนี้ เข้ามาแล้วเขาก็จะพยายามเนี่ย เข้ามาครับพี่ ถึงเหยื่อ พอถึงแล้วนะครับเขาก็จะออกไปไม่ได้ทางออกคือทางหนึ่งทางเดียวเหยื่ออาจจะกลับไม่ได้นะครับ พอมีมีกับดักมีมี มีเหล็กที่ก็คอยเป็นนะครับ เป็นงาคืองาไส้เนี่ยครับหลักการเดียวกับไส้กับแงบ เอานะครับเนาะเดี๋ยวจังได ว่าท่านเดี๋ยวไปว่างกับดักไว้ในห้องครัว นะครับผม เนี่ยครับพี่น้อง เอามาดักไว้ที่แบบนี้ที่ที่ ที่ที่คิดว่าหนูที่ เดิน ทางผ่าน โอเค นะครับได้แล้วครับผมเดี๋ยวสักพักเรามาดูผลงานกันเนาะ โอเคครับผม